โว้ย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 นี่ครับหลุดมือแล้วกันหลุดมือผมเอาโถ
ให้เธอพุทธิบัง
ว่าใน8,000
8,000สามตัวนี่บ่
ไม่เอาจังไหน
28โอ้ย
รักสองเด้อ
รักสองเด้อรักสองเด้อบางเด้อรักสองเด้อ
ซื้อสามได้หาอีกบ่กี่มื้อนี่บ่เกิน
28 28มัน
โอ้บ่เกิน15 มื้อ
ม่านสองตัว ม่านสองแล้วก็อีกลูกหนึ่ง
ว่าเป็นหยังข่อยยังมักเอาลูกมันไปขายที่บ้านไปปิ้งกินแม่มันขาบ้านแท่งชนะไม่ข่อยบ้านที่นี่ออกแล้ว ว่าจะออกมาขายมันขาบ่ได้เป็นงัวมัน
มันม่านนะท่านเนี่ยขา
แยกมันจะแม่กับย่านมันห้อง ก็เลยมาเบิด
สามตัว28 9,000เพิ่นให้9,000
ตัวนั้นตัวน้อย
สามตัว
ไปบ่เอา17กับ12ก็บ่ได้16กับ13ก็บ่ได้อีก
จะฟังมาเลย
นิว
ผมนี่ขึ้นมา
ขายซื้อสิซื้อขึ้นให้ติ
ขายผมนี่ขึ้นมาแม่มือลูก7,000เนี่ย
เออสิซื้อขึ้น
เออ
เออขายแล้วก็สิซื้อขึ้นให้
มันถือกว่าไหมผมขาย
ขายตะวันขายตะวันซื้อขึ้น
ขาย กรรมการกับบี้กันนี่มันเป็นกรรมการแท้อันว่าล่ะซกซกสั่งให้ซกสั่งให้ซกอย่างเดียว กรรมการเข้าข้างไหน
ที่พ่อว่าไม่ให้ลูก
กรรมการเข้าฟังนั่นบ่
เรื่องนั้นน่ะ บ่ได้ยาก
อาศัยซื้อต่อได้กรรมการก็ได้
ซื้ออีหลีผมก็ขายอีหลีมองปันน่ะคือ9,000
เงือกหัวคือเงือก
แต่คือไม่ห้อยน้ำกัน
โอ้
เออปันกันไปเล่ม ไปไม่ได้ลูกก็ขอไว้ซะก่อนนะวะนะ
แม่ลูก
เอาคนนี่ไปก็ได้ อีนี่เดี๋ยวนี้อีนี่เดี๋ยวนี้มันขาย12 13บ่จะบัวเอาเดี๋ยวนี้ ผมนี่บ่ ผมนี่ลูกห้องสาวไว้
เศร้าเศร้า แม่ลูกนี่เศร้า
สาวเนี่ยเข้าใจอยู่ดอกว่ามันขายบ่ได้ดอกมันก็ต้องมีตัวลูกตัวนั้นกันอยู่ ว่าน่ะ
ตอนนี้บ่ได้ยำคุณ
<laughs>
ได้บ่ได้ก็แบ่งกันไปเพราะว่าบ่เห็นผู้ซื้อมาเนาะ